ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ ดูค่ะเขาออกลูกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ 3-4 ต้นเลยค่ะกำลังโต เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ แทงหลอดออกมาอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ หลอดหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งนะคะ แทงหลอดออกมาตลอดเลยนะคะ แตกกอด้วยค่ะเห็นไหมคะ แตกกอออกมาพลึบเลยนี่ค่ะ ใบสวยด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นเขาก็แข็งแรงด้วยนะคะเพื่อนๆ กระถางนี้ก็จะเป็นตัวผู้ค่ะ เพื่อนๆเห็นใบเขาไหมคะ ใบมันเงาเลยนะคะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ สีสวยลายเข้มนะคะ มีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูก้านเขาค่ะ แข็งแรง ข้างล่างแม่ปานก็จะ ใช้กาบมะพร้าวสับปกคลุมหน้าเขาไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้ดินเขาชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ กระถางนี้ก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ตัวผู้ก็จะมี2กระถางค่ะเพื่อนๆ ใบใหม่เขานะคะนี่ค่ะ ใบมันเงาเลย ออกดอกนะคะ กระถางนี้ก็ยิ่งพุ่มใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ นี่ก็ใบใหม่ของเขานะคะ พุ่มใหญ่ก้านใหญ่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาทำ สูตรเด็ดเคล็ดลับของแม่ปานนะคะ ว่าทำแบบไหนใส่กับต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ เพื่อนๆทำให้แตกหน่อแตกกอออกมาพรึบเลยนะคะ เพื่อนๆทำให้ลำต้นแข็งแรงใบใหญ่ ลายเข้มนะคะมันแม่ปานจะพามาทำวันนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะว่าทำสูตรไหนไปรับทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าอุปกรณ์ของแม่ปางก็จะมีแค่3อย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไข่ค่ะ ผงชูรสนะคะ นี่ค่ะ ตัวเอกของเขานะคะ แบนค่ะแม่ปานกินไม่หมดแม่ปานก็เลยเอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะก็บำรุงลำต้นให้แข็งแรงนะคะใบใหญ่สีสวยด้วยนะคะ แบนนะคะทำให้ใบสดชื่นด้วยค่ะแม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะ นอกจากคนกินแล้วต้นไม้ก็ต้องการเช่นกันนะคะเพื่อนๆแม่ปานจะมาใช้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไข่ค่ะ ไข่เขาก็จะมีโปรตีนมีแคลเซียมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ประโยชน์ของเขาค่ะ แม่ปานก็จะมาใส่กับต้นแก้วสารพัดนึกนะคะบำรุงให้ลำต้นแข็งแรง ก้านใหญ่ ใบสวยนะคะแม่ปานจะมาใช้วันนี้ค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ผงชูรสนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะแม่ปานก็จะเอามาใช้บำรุงกับต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ ประโยชน์ของเขาก็บำรุงรากเร่งรากนะคะทำให้รากฝอยแข็งแรงค่ะได้มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะให้ใบใหญ่ ใบสวยค่ะนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะก่อนอื่นแม่ปางก็จะตีไข่ก่อนนะคะ เปลือกเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆเอาไปล้างผึ่งแดด ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเราก็มาใส่กับโคนต้นไม้ของเราได้นะคะ ตีไข่เลยค่ะ วันนี้แม่ปางก็จะใช้ไข่ไก่นะคะถ้าใครมีไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดได้ค่ะเพื่อนๆแต่เราสะดวกอันไหนเราก็ใช้อันนั้นนะคะเพื่อนๆใช้ได้หมดค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้แบนนะคะ แม่ปางก็จะใส่ไป2ช้อนค่ะ ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะนะคะ เราทานไม่หมดเราก็เอามาใช้เป็นปุ๋ยได้นะคะมีประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ ต่อมาเราก็ใช้ผงชูรสนะคะ กระตุ้นรากเร่งรากนะคะ ทำให้รากฝอยแข็งแรงได้ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะ ใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะค่ะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็ไปดูวิธีใส่กันเลยค่ะค่ะแม่ปางก็จะเอาน้ำไปรดตามเขาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะวันนี้จะไม่ผสมกับน้ำ5 ลิตรนะคะ จะเอาไป รด ราดต้นไม้ก่อนค่อยใช้น้ำทีหลังนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปางก็จะใช้กับต้นแก้วสารพัดแม่ปางก็จะ ใส่ไปเลยกระถางละ1 ช้อนนะคะ ใส่ตามรอบๆโคนต้นเขาเลยนะคะใส่ไปเลยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ทุกกระถางเลยค่ะ ค่ะกระถางนี้ด้วยนะคะ รอบๆกระถางเลยใส่ไปเลยค่ะ ทีเลยค่ะ ใส่อีกนิดหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ กระถางนี้ยิ่งออกลูกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใกล้จะโตแล้วนะคะแม่ปางก็จะใช้เลยค่ะบำรุงเข้าไปเลยนะคะ ราดเลยค่ะ รอบๆโคนต้นเขาเลยนะคะ ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยนี่ค่ะ ทีรอบๆเลยนะคะ เขาเหลือเราก็ใช้อีกช้อนก็ได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเขาเหลือแม่ปางก็จะใช้ให้หมดเลยนะคะแล้วก็มาใส่อีกรอบนึงค่ะ ใส่รอบๆเลยนะคะ บำรุงเข้าไปเลยค่ะ เขาจะได้รับสารอาหารนะคะ กระถางนี้เช่นกันค่ะใส่ไปเลย รอบๆเลยค่ะ พอเราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะแล้วเราก็รดน้ำตามเลยค่ะเพื่อนๆรดเลย1 แก้ว2 แก้วเราก็รดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาไม่ชอบน้ำแฉะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกค่ะแล้วก็ชอบอยู่ในร่มลำไรนะคะแม่ปางก็ให้เขาอยู่กับต้นใต้ต้นร่มไม้ใหญ่นะคะเพื่อนๆ รดเลย2 แก้วเลยค่ะ นี่ก็รดเลยค่ะ กระถางนี้เช่นกันค่ะรดเลย รดใบเขาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใบเขาใหญ่มาก ไม่สามารถจะลงกระถางได้เลยนะคะเพื่อนๆ เขาคุมกระถางไว้หมดเลยค่ะ และเราก็จะได้แก้วสารพัดนึกเราพุ่มใหญ่ ออกลูกออกหลานเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสวย ลายเข้มค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ